ไปขายของก็ไปเลย
นี่
วันที่หกที่เจ็ด วันที่หกที่เจ็ดเนี่ยขายของคน
มีบานเย็นมื้อน่ะมื้อ
กิโลละสิบบาทค่ะ อันอันนี้อันนี้มันแบบแค่แค่พวง อันนี้สีดา แมน
ลูกขึ้นใจด้วยต้น
อันนี้เขาก็ปลูกไม้ค่ะไผ่ตู ไผ่ตูเขาได้ปลูกไม้
เก็บขาเสียเก็บโชว์เนาะ
เอออันนี้ขึ้นชายเก็บเลยค่ะ
โชว์โชว์เก็บไปแล้ว
เก็บเลยเก็บเลยค่ะเก็บเยอะๆลกเลยลกเลยค่ะลกเลย แมน แล้วไปลำขอโคตรค่ะ อันมีไผ่ตูค่ะมีขึ้นชายค่ะ
อืม
มีมะเขือเทศค่ะมีพริกค่ะมีผักชีผักชีผักชีกินนะผักชีหอม
ครับ ครับ ครับผม
มีหลายแนวอยู่ค่ะ ฟังท่านนี่สิเป็นบ่อปลาบ่อกบ บ่อกบ อันนี้มีต้นไม้ธรรมชาติน้ำเด้อ แปลก แปลกอยู่ทางหมู่บ้านเก็บหลายเหมือนคนมาเอา
ตัวมากตัวมากก็จะโอ้ผู้นั้นตัว
ไปยืนเอาไว้ยืนที่วัดของตัวยังจำได้เลยวะ
มะเขือเทศค่ะสีสวย
อันนี้บัก
ของช่องที่นิว
อันนี้ครับนี่เขาบักอิหยังครับนี่
มะเขือเทศกับมะเขือเทศ
มะเขือเทศมะเขือเทศน้อยค่ะ
ครับมะเขือเทศเนาะครับผมครับ
มะเขือเทศน้อยค่ะใส่ส้มตำแซ่บค่ะ
ครับผม ครับผม
วันมีแต่หน่วยใหญ่
พอดีเด้อนี่เด้อยายเกิง ผมเสียนี่ละดีนี่
ๆเนี่ย
ฉีดเลยยามมื้อแลงยามมื้อเช้าฉีด
อันนี้อันนี้บักอันนี้บักอื้อ
เนี่ย มันทำไม
เอาพันบักพันฟักทอง
ครับฉีดนี่ละนี่ละมันมันบ่ได้ขายบ่ได้เป็นเป็นน้ำเชื้อรา
ยายไอ้ยายชื่อหยังครับผม
เกิงค่ะเกิงประมาข้างค่ะ
กำมะค้างครับ
บ้านน้องต่อค่ะ
น้องตอตำบลหยังเนาะครับผม
ตำบลหัวช้างอำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อันนี้คุณคุณน้าเฮ็ดหยังเนาะครับผม
กาไรหน้าสวนผสมเขาเรียกโคกหนองนาค่ะ
โคกหนองนาเนาะครับทั้ง
ใช่เพิ่งเริ่มปีแรก
เบิ่งปีแรกมีทั้งทั้งเอทั้งไอ้ไอ้รัฐบาลมาช่วยหยังบ่ครับผม
บ่จ้ะเป็นต้นทุนของเจ้าของ
อยากเฮ็ดเองบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ
เองค่ะจ้ะ
้ ทำเอง
ค่ะทำเองคนเดียวค่ะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ทำอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวนี้ก็ทำหน้าค่ะทำหน้าล่ะก็นี่แหละมีสวนอันนี้เป็นงานอดิเรกค่ะ
ปลูกผักตามฤดูกาล
โอ้
เออบ่อปลามีปลาตอนนี้ก็มีปลาดุกปลา
ค่ะ
โอ้ครับ
เข็งมีกบค่ะ
โอ้ครับแสดงว่านี่สในพระดำริบ่ครับผมโครงการนี้บ่ครับผม
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะโครงการพระราชดำริค่ะ
โอ้
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชม ดงแม่เผดทีวีออนไลน์มาที่ บ้าน หนองตอ ตำบลหัวช้างอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับคุณเกิงประมาคลังกับเจ้าของโครงการโคกหนองนาครับที่บ้านหนองตอตำบลหัวช้างจตุรพักษ์พิมานครับอยากจะให้
อืม
คุณเกิงนี้ ช่วย บรรยายความเป็นมาของโครงการแล้วก็ กล่าวถึง ความสำเร็จของโครงการที่ที่ได้เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้ครับ
เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ก็คือว่าไปเห็นของโครงการช่างหัวมันที่ราชบุรีของในหลวงค่ะ
อืม
เห็นเพิ่นเฮ็ดมาเจ้าของก็แต่กี้ก็อยู่กรุงเทพค่ะ อยู่กรุงเทพบัดนี้ก็กลับมาอยู่บ้านตัวคนเดียวค่ะก็มาเฮ็ดแรกๆก็เฮ็ดเที่ยละน้อยไปก่อนค่ะเพิ่งมาได้สิสองปีนี่อะค่ะ
อืม อืม
ก็เฮ็ดเราก็สิมีการปลูกพืชยืนต้นไว้ก่อนเช่นมะม่วง
อืม
บักนาวค่ะก็ตอนนี้กำลังได้ผลดกพอสมควรค่ะ
อืม
แล้วก็มีข่าตะไคร้ค่ะ พริก มะเขือ มะเขือเทศ แล้วก็มีโหระพากะเพรานี่คือหลักๆพืชสวนของเราคือขึ้นฉ่ายค่ะ
อืม
ช่วงหน้าฝนเราก็สิได้ประมาณโลร้อยยี่สิบ แล้วก็ลดลง ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณโลละสิบห้าบาท
อืม
ก็เราสิบ่มีของขึ้นฉ่ายนี่เราสิบ่ขาดสวนมันเป็นพืชหลักของเราแล้วก็
อืม
อ่าแมงลักผักอีตูนบ้านเรานี่แหละค่ะที่บ้านเราสำหรับบ้านนอกมักกินก็เราก็สิมีตลอด
ครับ
บักเขือเครือบักเขือเทศนี่แหละค่ะก็สิตลอดที่เราได้เราได้ขายซุมื้อตลาดตอนเช้า
อืม
คือได้ต่อเนื่อง
ใช่เราคือได้ขายต่อเนื่องแล้วก็เสริมขึ้นมาเราก็สิมาเลี้ยงปลาดุกค่ะ
ครับมีเลี้ยงปลา
มีปลาดุกแล้วก็มีปลาหมอปลาเข็งเรานี่แหละค่ะแล้วก็มีกบ
ครับ กบ
เออที่เราเลี้ยงมาเลี้ยงเลี้ยงไว้ในสวนนี่บริเวณทุกอย่างเรามีคือพอกินพอใช้แล้วก็ได้ต่อเนื่องเราขายทุกมื้อเราสิไป
คือ
อืม
ตลาดค่ะ
เพื่อแพ้เพื่อนบ้าน
ใช่ค่ะเพื่อนที่มาเยือนที่นี่
ครับ อ่า
ได้เบิดค่ะกินฟรีค่ะ
ครับยัง ยังอ่าที่ที่เรามาเห็นนี่ก็ถือว่าอ่าเป็นที่ชื่นชมครับเห็นประสบผลสำเร็จแล้วอ่ายัง
ค่ะ
ถ้ามันหลายๆจังซี่ตลาดรองรับในชุมชนเฮานี่เฮาเฮาสามารถอ่าถ่ายเทเข้าตลาดได้ทุกเช้าแลงแม่นบ่ครับ
ใช่ค่ะใช่ทุกเสาร์แลงค่ะ แล้วก็ตลาดที่ในอำเภอเพิ่นก็มารับค่ะ
อืม อืม
อ่า ของเกษตรกับของจตุค่ะก็
ครับ
อืม
มารับค่ะ
อ๋อทางทางเกษตรอำเภอเพิ่นให้
อืม
เออ
อ่ากำลังใจหรือว่าให้แนะนำโครงการจั่งใดแหน่บ่ครับ
อันนี้ตอนนี้เราเริ่มต้นก็เป็นของเราอยู่เกษตรอำเภอเพียงแต่ว่าเพิ่งมาเฮามาใหม่เฮามาอยู่ปีแรกเพิ่งเพิ่ง
ครับ
อ่าเขียนชื่อเข้าไปค่ะ
ครับอ๋อ
อย่าเพิ่นยังว่าทันได้มาเบิ่งแลอันนี้จากต้นทุนของเราเองค่ะ
ครับก็ก็ถือว่าเรายืนเริ่มยืนอยู่เทิงขาเจ้าของ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับยืนเทิงขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คุณน้ามีปัญหาเรื่องราคาหรือว่าเรื่องเรื่องตลาดบ่ครับผม
อ่ามีปัญหาเรื่องราคาค่ะ ตอนนี้มันตกต่ำกะช่วงนี้ที่มันมีเรื่องตลาดเพราะว่าช่วงโควิดค่ะ แต่ก่อนนี้ก็บ่เป็นค่ะ
เอ่อผมอยากผมอยากให้ประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนพี่น้องนี่ครับอยากถ้าถ้าถ้าแจ้งไปหมดได้ครับว่าแจ้งผมพวกผมนี่ครับเป็นนายสถานีหรือว่าเป็นดงดงแม่เผดทีวีนี่ครับจะประชาสัมพันธ์ให้ครับบอกเลยครับผมบอกเลยครับ
ก็ยังได้ราคา ค่ะก็สำหรับราคาของพวกเราช่วงนี้มันก็ตกต่ำพอสมควรค่ะ บักพริกช่วงก่อนนี่เราได้ขายอยู่ส่งจากสวนแปดสิบบาท
ครับ
ตอนนี้เหลืออยู่กะ ห้าสิบบาทสามสิบบาทแล้วแต่พริกแล้วแต่ความงามความอ่าบ่งามของเขา
ครับ อืม
แล้วก็มะเขือเทศนี่ถูกสุดเลยค่ะ ช่วงนี้แค่ว่าห้าบาท
ต่อกิโล
ห้าบาทซึ่งมันต่อหนึ่งกิโลคือห้าบาทค่ะมัน
แล้วเราอยู่ได้ไหมครับ
มันก็สำหรับเฮาบ่มีหนี้มีสินเฮาอยู่ได้แต่ว่าสำหรับผู้อื่นเขามีหนี้มีสินจั่งพวกน้องๆเขาอยู่บ่ได้
ครับ ครับ ครับผม
อ่าเขาอยู่บ่ได้ก็ซึ่งว่าตัวอย่างใกล้ๆกันนี่ซึ่งเขามีหนี้มีสินเขาบ่พอซึ่งห้าบาท
ครับอืม ครับ อืม
สิบกิโลมันได้แค่ห้าสิบบาท แต่สำหรับเฮาเฮาบ่มีเฮาอยู่แบบพอเพียงเฮามีปลากินเฮามีไข่กินเฮามีผักกิน
ครับ อืออือ
โดยที่มื้อหนึ่งบางครั้งเฮาบ่ได้จ่ายตังค์เฮาก็พอค่ะ
ครับ
สำหรับเฮาแต่สำหรับคนอื่นเขา
อ่าผม ผมอยากให้คุณน้านี่ครับเว้าเรื่องว่าจั่งซั้น เอา อยากให้หน่วยงานราชการมาช่วยบ่ครับผม
ค่ะค่ะจริงๆแล้วถ้ามีหน่วยงานราชการเข้ามายื่นมือเข้ามาช่วย
อืม
มันก็สิดีสำหรับบ่แม่นสำหรับเราสำหรับพวกเราชาวบ้าน
ครับ
คนในชุมชน
อืม
ใช
เลยเนาะครับเนาะ
่สำหรับพวกชาวบ้านตอนนี้ ส่วนมากส่วนมากทุกมื้อนี้มันก็เป็น
อืม
หนี้ของเกษตรกรของธ กสอยู่แล้ว
อืมครับ
ที่เขากู้มาลงทุนน่ะค่ะ
อืม
ที่กู้มาลงทุนที่พวกเขาบ่มีต้นทุน
อืม ครับผม
เขาก็สิแบบว่ามันมันบ่พอน่ะค่ะเพราะว่าบ่มีหน่วยงานใดสิมาช่วยเลยคือ
ครับ อือ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนทุกคนค่ะถ้ามียื่นมือมาช่วยบ่ต้องช่วยด้วยการเงินก็เพียงแต่พวกเมล็ดพันธุ์รึอิหยังจั่งซี้แหมหรือหาตลาดรองรับให้
ครับผม อืม ครับ ข
ครับโดยโดยเฉพาะตลาดรองรับนี่ครับถ้าหากว่ารายการของเราออกอากาศไปนี่ครับหรือว่าผู้ชมอยากสนใจว่ามีพ่อค้าคนกลางล่ะถ้ามาอ่าติดต่อมาหาเฮานี่ผ่านทางสื่อทางช่องดงแม่เพจเฮานี่สามารถรองรับได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ สามารถรองรับได้ค่ะ เพราะว่าน้องๆตอนนี้เขาปลูกมีกะหล่ำปลีค่ะกะหล่ำปลีอยู่ฝั่งอีกทางหนึ่งค่ะ
เออ ครับ
มีกะหล่ำปลีกะหล่ำดอกมักโคลีค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ
หลายค่ะ แต่ตอนนี้ขายบ่ออก บางทีก็ตอนนี้เห็นผักกาดขาว
ครับผม
มันขายบ่ออกเลยค่ะ
ครับผมครับ ขอบคุณครับ
กิโลละห้าบาทก็บ่มีผู้ซื้อค่ะ
สุดยอด
ค่ะ
ส่วนในเบื้องฟ้านี่
ครับผม เอาเลยครับ
ข่อยบ่ลงนี่น้ำข่อยจอด
ปลาปลาปลาดุกปลาดุก ลงปลาดุกว่ะ
มีน้ำแค่นี้เอง น้ำบ่หลายว่าต้องใส่น้ำหลาย
บ่ได้ขนาดนี้ดอกน้ำฝายเอาน้ำท่านประธานคือกันนั่นล่ะ
เอาเอา อันคุณพี่ อันนั้นน้องสาวเขาสามารถเอาน้ำขึ้นโน้นได้ดิ
โอ้
เอาน้ำจากฝายผนังมาเลยค่ะ
สุดยอดงัดขึ้นเลยเนาะ
น้ำฝายเมี่ยงยะตูพุ่นน่ะ
ค่ะ
ห้วยกุดแดง
รู้จักไหม
นี่ปลาเบิ่เลย ถือบ่ล่ะทีนี้มื้อนี้บ่ถือหลายปานใด
โอ้มานี่
ว้าตัว
มานี่คือว่าเอ้า
ปลาดุกบ่นี่
ผม
พุ่นน่ะนี่ปลาร่วมนี่ปลากำลังเข้าตลาดได้นี่เนี่ย
มื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มื้อนี้คือบ่หลาย
นี่ตัวขนาดนี้แหละปลาขายง่าย
ใช่แล้วครับ
มื้อนี้มื้อนี้มัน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 สอนหมู่บ้านเนี่ยมันสิ
ปลาเข็ง
พี่พี่มันเพียอยู่ฟังคนมันขึ้นฟัง
ปลาเข็งปลาดุกก็มีแหละ
หลายสอนบาทเดียวพ่อกินเลย
ตอนกินเบิดมือ
อันนี้เฮาเฮาเอิ้นหยังครับนี่ครับ
สามร้อย
สองร้อยสามร้อยประมาณนี้
โอ้
อันนี้ปลาดุกค่ะ
ปลาดุกนะครับ
ปลาดุกค่ะ
อืม
เพราะมันมีเหรอเด้อยุ่มยำยุ่มยำเป็นหยังอ่ะง้อ
ครับผม
อยู่ในบ่อนั่นปลาหยัง
ครับโอเคครับ
พอพันกบนี่เขาไปเอาพันทางอื่นมาบ่
บ่
อยู่นี่ตาพันเดิมๆน่ะมันบ่ใคร มันต้องไปเอาคนอื่นมามันจังตื่นเต้นมันจังใครมันเป็น
ตื่นเต้นคือคนเนาะกันเปลี่ยนคู่นี่ตื่นเต้นนะ
แต่ เต้นตัว
เออเขาสิมาเอาแต่กบอยู่นี่
บ่บ่บ่นั่นดอก
ไปเฮือบ่กบไอ้
ว่า
น้องสาว
เอาเอากิโลจักบาทครับข้าวโพดเฮา
ผักบุ้งยืดน้ำ
ขนาดนี้กิโล
เยอะๆเลยนี่กิโลสิบเอ็ดบาท
สิบเอ็ดบาทครับอืมฟักฟักจักบาทครับ
ฟักละสามบาท
สามบาท
ม่วงเอ้ยข้าวโพดข้าวเหนียวแต่ว่าข้าวโพดไอ้หวานน่ะฟักละห้าบาท
ครับ โอ้ครับ
แมนมีแต่แบบ
ครับผมครับผมครับ
ลงไปเบิ่งบ่ขนาด
ขายทุกมื้อ
ครับผม
บางหันก็ไปขายแล้วกลับมาเนี่ยจ้าเขาไปตลาด
ครับ
ไปส่งเพิ่น
ครับ
เออยังแต่มันใจแต่มันแก้วนี่จ่ายไปละสองร้อยห้าสิบ
ฝนมาปลูกเครื่องนี้ย่ามหนาแรงเขา
อยู่ไสนี่ข้าวโพด
นั่นเด้งอเก็บไว้ให้แล้ว
โอ้แต่ไปทานคุณก็ได้
ว่านข่อยตอดเกลือไปใส่ผู้เฒ่า
ครับผม
อยู่ว่าแต่ว่ากูโอไปกินกบกินนี่ดี
กินให้ว่าสันว่าตี
โอ้มาทายทาข่อยกองก้นแท้ๆนะมาเลยเล็กตัวแล้ว
ยกขึ้นแล้วเปียงเอาผักบุ้งออกก่อน
ชาไม้
แต่มันมาอยู่ฟังเพ
พี่พี่เขา
กลัวมันกลัว
เพี่พูดได้พูดได้พูดอ่ะ
มันกลัว มันย่านตัว
อุ้ยเต้นดงเด้งดงเด้งดงเด้งอยู่
ตัวใหญ่มันออกไปอยู่ข้างนอกเขา
อ๋อแมน
ครับ
หัวหมก
โอ้ครับครับโอ้โหโชว์หน่อยครับโชว์กบหน่อยครับโชว์กบนะครับดูครับ
ตัวกบค่ะ
ครับผมโอ้สุดยอดเลยครับ
อันนี้
อืม
กบตัวนี้ได้สี่เดือนค่ะ
อันนี้สาวๆนะครับสามสาวนะครับที่โชว์กบนะครับเพราะว่า
ได้สี่เดือนค่ะ
ครับนี่ครับกบสี่เดือนนะครับเพราะว่า
พ่อปิ้งดีๆนี่จ้า
ครับมันมีปัญหาเรื่องตลาดป่ะครับคุณน้าครับผม
เอ่อกบกามีปัญหาเรื่องตลาดด้วยค่ะถ้าช่วงมันหลายมันถือ
โอ้ โอ้ครับแต่มันหลายมันจะถึงเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้
แต่ช่วงนี้ก็ขายให้ส่งเขาเจ้ายูโรโลละร้อยค่ะ ขายปีกชาวบ้านกิน
โอ้ครับ ครับเดือดร้อนมากครับในเรื่องราคานะครับผมครับ
อันนี้อันนี้เพิ่งปลูกนี่ค่ะก็ได้สิได้กินแล้ว ปีนี้เดี๋ยวสิลงอีกสิลงบักขี้ดาอีก นั่นนั่นนั่น
นี่นะครับว่าเกษตรกรมีปัญหาเรื่องราคานะครับ ว่าเรื่องข้าวโพดนี่สิครับว่า แต่ว่าตัง
เออเอาลงไปบุญเอาฝักไปเอา
เออ
ช่วง
ฝักลงไป
มามาถือได้ไหม
สภาวะ ขายมันมันปลูก
ล้นตลาดค่ะ
มันมันปลูกท่วมกันมันเลยเป็นสภาวะล้น
ฟักซ้ำนี่จักบาท
โอ้เรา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 ยอมรับไหมครับ
ตลาด
เรื่องราคาครับ
กะยอมรับว่ามันถือกะไปหาขายตามบ้าน
โอ้แต่ว่าเราทำเรามีทางออกอยู่ใช่ไหม
ต้องหาทางออกเอง
ไป ต้องมีทางออกไหมปลูกได้ก็ต้องขายได้จ้าจ้า
ครับ โอเค เราทำได้ อย่างนี้มีกี่ไร่ครับเดี๋ยวนี้ครับ
ซีไรอะปลูกอยู่นี่ตัดมาแล้ว
ทั้งหมดจะขายจะขายเท่าไหร่ทั้งหมดสี่ไร่นี่
ปกติเหมาทุกปีก็ไปขายหมอลำซิ่งกับเหมาสองหมื่น
สองหมื่น
จ้า
ถึงไรละห้าพัน
เพราะว่าปล่อยถิ่มไว้แล้วก็ไปขายของหมอลำซิ่งก็เลยก็เล้ยให้เพิ่น
โอ
ขายฟังละ
ตัดเอาแต่ขอลำต้นไว้ถ่ายงัวเท่านั้นเอง
โอ้ครับผม โอ้ครับ
แต่ปีนี้บ่มีผู้ใดมาเหมา
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อีกเจ้ามือมันจะติดตาได้ครับผม
อันนี้พร้อมขายหรอกค่ะขายทุกมือ
ครับ
บางหนึ่งหันก็ไปขายตลาดหังบ่เอาไปหลายเพราะว่า
อันนี้คนละพัน
เดี๋ยวนี้คุณน่าจะขายแล้วในซีไรเหนียวครับ
อ้าวสิเหมาแล้ว
ซีไลนี่
ครับผม
มันตัดไปแน่แล้วแหมเพราะว่ามันมีเพิ่นมาซื้อ
ที่ที่ที่มันจะเหลือน่ะจะขายแล้วมันไหน
ที่จะเหลือจะเหมาเท่าไหร่
ก็มันก็ไม่รู้แล้ว
ก็ ขายเป็นฝักไปเลย
ต้องการราคาเท่าไหร่
ต้องการราคาเท่าไหร่
บอ
มันประมวล
ว่ามาคนสิ
อันนี้เขาเบิ่น
บ่ถึง
เหมาให้เพิ่นเหมาไปเลย
เมินบ่ได้ค่ะ
โอ
เพราะว่ามัน้มันตัดไปน้ำ
อันนี้ อันนี้
บ่เพิ่น
ครับ
ปกติถ้าท้องตลาด
สิโฆษณาให้คนมาเหมา
คือบ่
นี่มัน
ครับผม
เพื่อว่ามีผู้สนใจเข้า
สี่สิบบาท
ครับผม
มาในเพจเฮานี่เขาสิ
แต่ว่าเฮาขายอยู่ในบ้านเฮาตอนเนี้ยมันแค่สี่บาทค่ะราคา
เอา
ครับผม
มันต่ำธรรมดาฟักใหญ่นี่
ครับผม ครับ
เม็ดสวยค่ะ
รุ่นนี้ปกติเฮาสิขายปกติสามบาทห้าสิบตอนนี้ราคาที่เขามาให้เฮา
ครับผม
สามบาท
เขาสิให้เฮาแค่สามบาทเฮาขายบ่ได้เพราะว่าเมล็ดพันธุ์บาทสิบตังค์
เอา
ครับ
มันคนละพัน
อันนี้กิโลละเก้าร้อยห้าสิบ
ครับผม
เมล็ดพันธุ์
คนละพัน
ครับ
สอนแดงของสอนแดง
ครับผม
ของสอน
เออ
ครับ
แดงใต้สอนแดง
บาทนี่อันไอ้นี่ของกินท่านี่
แกะแกะเบิ่งได้บ่เนี่ย แกะเบิ่งได้บ่
ครับผม
แกได้ไอ้ตัวจะไปกี้อยู่
ข้าวโพดข้าวเหนียวนี่ เจ็ดร้อยห้าสิบเมล็ดพันธุ์
ครับผม
จ้ะ
แกะโชว์
เดี๋ยวนี้ยังขาดทุนไหมครับที่ที่เราทำอยู่นี้ครับ
บ่ขาดดอกจ้าว่ายังขาดขายฟักละบาทก็บ่ขาดดอก
รสชาติอร่อยนะคะเหนียวหวาน
โอ
จ้าเพราะว่าฝุ่นเขาเองน้ำเขา
้
บ่
เอง
บ่ขาดแต่
แต่มันได้
โอ้
ว่ามันได้น้อย
น้อยบ่คุ้มค่าแรง
โอ
หวาน
เฮ็ดบาท
้แค่นั้นเอง
หน่อย โอ้โหโอ้โห
สายน้ำผึ้งยังไงก็
โอ้ครับสวยมากครับ
ใส่แล้ว
สวย
เออนี่
โอ
แล้วก็หวาน
ของเรา
เราเราขายสามฝัก
้ครับ
ไอ้
ครับผม
ไม่มีผู้ใดได้สายน้ำผึ้งมาปลูกก็ข่อยดอกนี่แต่ข่อยที่ใจถึงกัน
ทางน้ำ นี่เองนี่มันข้าวโพดข้าวเหนียว
จ้า
ใน
นี่เป็น
อันนี้อันนี้
กิโลละพันน่ะ
สวิต
สวิต
จ้า
ซุป
เออนี่
ซุปเปอร์สวิต
เปอร์ซุปเปอร์สวิตสายน้ำผึ้งค่ะ
ซุปเปอร์สวิต
โอ้ครับ
อืมนี่ค่ะ
อันนี้หวานกรอบค่ะอันนี้อันนี้หวานเหนียวนุ่มค่ะ
อย่าไปโปรโมทในบริษัทมันเลยมันมาให้ยังเอาดอก
เออ
ของสอนแดง
โอ
บ่เบิ่งตาว่า
้
ได้กินต้นมัน
ตาตีบให้
ครับผมอันนี้เราเฮาเฮาเรื่องนี่
เอ๋เราบ่เมินข่อยเมินไปแล้วตีบสวยนะตีบกินทา
เฮาปลูกนี่เพื่อให้งัวกินต้นมันบ่ครับผม
แมนเพราะ
ไม่ใช่ตีบกระจอก
ครับผม
ว่ามัน
เออก็ตีบสวยนั่นแหละ
สมือนี่ง่วงฟ้ามันหลายมันมีหม่องเลี้ยง
ว่าอยันนี่ตีบ
โอ
หน้าไผหน้ามัน
สวย้ เมื่อเวลาเพิ่นตีบ
อันนี้เฮามีงัว
อันนี้
ถ้าใคร
จักตัวครับ
ก็เป็นผล
มองไม่
สวย
กำไรคือแบบว่าเสียเวลาไปปลูกหญ้าดอกจ้า
สวยเก็บแปลว่าตาไม่ถึง
โอ
ปลูกหญ้าได้อยู่แต่มันบ่มีผลประโยชน์คันเฮาปลูกข้าวโพดเฮาก็ได้ขายฝักต้นมันก็ให้งัวกินเฮาก็ได้กำไร
้ โอ้
ได้
สองเด้ง
เออเรา
วิตามินก็หลาย
เราเฮาบ่เดือดร้อน
บ่เดือดร้อนจ้าเฮ็ดไปตามสภาพพอ
โอ้ครับเรื่องราคาครับ
ถ่ายรูปค่ะถ่าย
ที่มี
แต่แต่ละแต่
รูปค่ะ
ใส่นี่ใส่นี่
แต่ว่าได้ก็ดี
ยุ่นยุ่น
ได้ก็ดี
ครับ
ได้หลายแห่งดี
เจมส์
ครับผมครับผม
เอาออกมาใส่
เออต้องทำใจล่ะจ้าคนเป็นจันบ่กลัวดอกฉันห้องราคาสูงเลย
ครับผม
ฉันบ่งอคนซื้ออีกต่างหาก
พูดเด้ สุดๆเลย
ครับผม
ไงคือกันพันธุ์นี้
แต่มันก็เราขอสายพันธุ์
เออคนละสายพันธุ์
ครับผม
นี่พันธุ์หนึ่ง
หันหน้ามา
อันนี้สวีทไวโอเลตมันไง
อืม
อันนี้ไง
นี่มันทันแก่ดอก มันเพิ่งออกฝัก
ครับผมครับโอ้ครับผมครับผม
แต่ว่าเขาเอา แม่นอยู่บ่ต้นน้อย
อันนี้ครับเกษตรกรครับมีปัญหาเรื่องราคานะครับว่าธรรมดาต้องมีราคาได้ว่านี่
ต้นน้อย คอยงัดจังแถวสิออกเนี่ยเจ้าเบิ่ง
ผู้ใดปลูกว่า
ถ้าบ่เลี้ยงงัวครับถ้าบ่ไม่มีงัวกิน
อุ้ยฟัง
จะขาดทุนมากๆเลยครับว่าเรื่อง
อันว่าเป็นหยัง
ไปสิซื้ออยู่เนี่ย
ครับนี้ครับผม
เอาแม่เบิ่งเบิ่งในมันเนี่ยใหญ่จนว่าสวดขึ้นจะเบิ่งนะ
อันว่าง่ายๆ
สายนี่มันสวยครับฟันสวยมากเอ้วครับนี่ครับผมครับนี่นะครับเพิ่นว่า
ได้ต้องปลูกอันใบออกก่อนมันก็ว่าใหญ่ขึ้นมานี่ แล้ว
โอ้นี่ครับผู้
เนี่ยค่ะสองฝักเลยค่ะใหญ่เมิด
สองปากไงเบิด
ฝากต้นหนึ่งมีสองฝากพุ่นน่ะ
ครับอืม
แม่นนี่เด้
แมนมีสองฝัก
ครับผมครับโอ้ครับสุดยอด
ถ้าเฮารีใบออกจังซี่มันช่วยในการฆ่าแมลง
โอ้ดมเออ
คือบ่ฟังว่าเฮ็ดจังไดบ่จังบ่กินเพิ่นสิแล่นมาตำบลหัวช้างอำเภอจตุมาหมดเลย
โอ้ ครับผมครับผม
ข่อยก็สิบอกเพิ่นว่านี่ละรีแม่มันออกเพิ่นเลยใบบ่ต้องจง
เจ้าไว้ต้นฝากก็
อืม
แต่
ติ
จากฝักขึ้นไปนี่คือเขาใส่พลังงานเด้
อืม
รีบ่ได้รีบ่เป็นในเลยเด้
โอ้ครับโอ้ครับ
จากนี่ลงมานี่บ่ใส่
จะหาแบบ
โอ
พลังงานเด้
ว่าทั้งใหญ่ทั้งยาวแห้ม่
ครับผม
อ่าฉันน่ะจบมาสองเทอมยันบ่ได้ผัวแต่นี่แหละจ้า
เอาไทยลูกให้แม่แล้วก็ทั้งใหญ่ทั้งยาว
นี่แหละผล
โอ้ทั้งเหลือง
ครับในเทียบนี่เทียบได้ว่าเพิ่นพวกพวกนี้เพิ่นชำนาญการในการปลูกโดยเฉพาะเกิด
แย่เต็มที่แล้ว
แม่
มาในการปลูกเกษตรกร
แย่เต็มที่
อ๋อ
เกษตรกรรมโดยเฉพาะ
ยืนใกล้เริ่มเนี่ย
จ้า
ครับ
จะสีดาเด้
คือว่ามีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
ครับถ้าบ่
ว่าเดี๋ยวเพราะว่าลมมันแห้ง
ออกสวยๆคือข่อยเนี่ย
ถ้าฝุ่นลมมันแห้ง
เอาเอาเอาเปิดฟักไว้เออพญานั่นถือไว้สั่น
โอ้ต้องมาพริกนี่อยากจะมีปัญหาอีก
เอาเปิดหมวกแน่
ยอมยอม
อันนี้ล่ะเออเอาหมวกออกมาสิบ่สวยดิบัด
เออเอาอ่อนอันนั้นเหมือนบ่สวยดอก
มีใบเห็นว่า เพื่อดูแลในด้านการแมลงค่ะจังสัน
อือ
มันเอาเรามามักโชว์คือข่อย
มันก็บ่ขีดเอาไปอยู่
โอ้
คนมักโชว์
แมลงนี่ตอนเราต้องฉีดยาอยู่แล้วแหละแต่ก็ใส่
โอ้ คุณนายครับแต่ตาเฮาใบออกนี่แมลงจะบ่ทำไหมครับ
มีหน่อยเห็นไหมมันจะ
ต้องต่อใต้ต่อใต้ฝาลงมาบ่ครับผม
ใต้ฝักด้วยจ้านับจากนี้ขึ้นมานี่ห้าใบเขาจะออกฝักเด้
โอ้ โอ้ครับผม
จ้าเหลือจากข้างบนอีกห้าใบหกใบเขาจะใส่พลังงาน
อันนี้ใบใบใบเลี้ยงเหมือนบ่ครับโอเคครับผม
แม่นจ้า จะดูดซับอาหารหรือทุกอ้ย่าง
โอ ครับสุดยอดเลยครับเกษตรกรตัวจริงนะครับ
จ้าต้องชอบอ่านหนังสือจ้าถึงจะรู้
ชอบอ่านหนังสือแต่จบแค่ปสองเองครับ
ใช่ย่านว่าได้ผัวจ้ะเลยจบปสองพออะไร
อืม เออ
เออแต่อีฉันนี่ชอบจริงๆอ่ะ
อืม
ชอบการศึกษา
อ
อันนี้ของฉันนะ
เขา
ืม
เนี่ยฉันจอง
เป็นโรคเป็นไข้เป็นเพียมาถามข่อยเบิดเพราะข่อยชอบอ่านชอบศึกษาชอบปรุง
อืม อืม โอ้ครับ โอ้ชอบปลูกเนาะ
ชอบปลูก
โอเคครับ
เมื่อที่เราอ้อมสวนไปว่าไหวหมดแล้วที่
อืมผู้ละตัดมาแต่ผู้น่ะไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ใจยาดก
ลงอีกต่างหาก
เว้ยมายังให้เจ้ามาเบิ่งอีกสักหน้าฝนข่อยจะปลูกแตงข้างเด้
ครับครับเดี๋ยวมาอีกหรอกเดี๋ยวมาอีก
เอาไปเกิ้งเล่าท้ายเราเด้ออกไปแหม่ข้าวโพดอ่ะ
ข่อยก็หาตลาดได้ข่อยก็ไปหาขายตามบ้าน
อ้าวเจ้าเด้ไว้ทางนั้นไม่ใช่เอ๋ไม่เกิ้งนุป้าไม่เอ๋เด้ไปวะเนี่ย
ว่า โอ้ยหน้า
เจ้าเอาไปขายเนี่ยถุงละเท่าหน่อยๆนึง
ว้ายไปขายต้น
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
มีหลายรุ่นนะคะ
น้อยมัน
จะตัด
ตั้ง
ได้เอ๊ะ
ต่อเนื่องกันเป็นรุ่นรุ่นรุ่นค่ะ
ได้ยินบ่ว่ากันแยกออกคนละทางแหม่ยังสวย
นี่เราเขาจะได้ต่อเนื่อง เป็น
แต่ว่ามื้อนี้มันอัตราเสี่ยงอยู่ถ้าฝ
อ้าวเออ เออเอียงไปคนละทาง
แต่ก็ได้
ยังเห็นกัน
ฝักใหญ่เมล็ดสวยรสชาติหวาน
โคตรเด้อโคตรโคตรโคตรสวนทั้งใหญ่ทั้งยาว
สวนข้าวโพดค่ะฝักใหญ่ๆทั้งใหญ่ทั้งยาวรสชาติอร่อย
อร่อย
เป็นภูเขา
สูง
โอ้ยข่อยนี่สิขึ้นได้ยี่นี่
อาชุดเพื่อนมาแม่
นี่เด้แป๊บนี่เด้แป๊บนี่ก็จับได้
เห็นบ่ว่าต้องไปปีนไกลโอ้ยยายทองสีพักกันนั่น
แต่เดิมก็สูง
อยู่อันหกหกไรก็ได้ เจ็ดสิบแปดแปดสิบสอง
ได้หลายบาทอยู่ปีใดมันเป็นราคาคงทีดอกพืชสวน บางครั้งก็ได้ราคาบางครั้งก็
เอาไงมุดเจ้าสิไปเฮ็ดข้าวกว่าอันของแห้งบ่
บ่
บ่เหลียวบางอย่าง
ของแง่ไปเอาได้ก็ได้
แม่นก็ต้องมาหอดพี่ดอกพ่อใช่กับ
หน้าเหนียว
บ่เพิ่นบ่เอิ้นธรรมดางบประมาณของ
มัน
กินพอเพียง
โอ้เพิ่นไปสนับสนุนเขาอีนั่น
ผู้ใด
เขาอีแต๊ดนั่นดิ เขาบุกมอดไหม
ที่เท่านี้ที่เที่ยวก็ตุข่อยได้เด้อ
หลายบ้านบ้านนั้นก็เจ้าไปเบิ่งเขาเจ้าเว้าอยู่ว่าเศร้าเที่ยงนั่นของอีแต่
เขาโคกน้องหน้าแม่
โคกน้องหน้าเยอะแต่มันสูง
เออนั่นล่ะ เพิ่นไปสนับสนุนทางนั้น
มันมีทุกหมู่ล่ะเขาให้หมู่ลาจะคนมาแม่นแต่
ครับผม
ข่อยว่ามันข่อยเลยบ่เอา
ดูเนาะ ครับผม ครับฝากครับ
ค่ะ ตอนนี้โอ้มะเขือเทศถูกมากเลยค่ะโลละห้าบาท แทบสิวิ่งผู้ซื้อให้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นตลาดเฉพาะหมู่บ้านนะคะ
อืม
เออ มันบ่มันบ่ค่อยมันบ่ค่อยมีตลาดกว้าง
ครับผม
ค่ะ มันขายให้กินในชุมชนแค่นั้นเอง
เออครับ
โอ้มันมีหลายคน น้องนี่น้องนี่น้องน้องทดน้ำไปที่มันหมด สามเมตรย่างซ้ำเลยนะ
ผักสีหอม
เอามันเกี่ยวอยู่ไสเอ๋อยู่บ้านพุ่นติ
บ่ท่านได้พ่อบอกให้เขามาให้ไว้ให้แน่ มันสิคำบ่
โทษโทษโทษ
สร้างไว้แล้วเด้
ไปนี่ให้เรามาเอาเลย
สร้างไว้แล้ว
เบอร์โทรอยู่ไส
เนี่ยลบเป็นหนาไปโหลด